ตอนตอนนี้อยู่ที่บริษัทใช่ไหมคะ จะได้เงินเดือนอยู่ที่หมื่นหนึ่ง ก็อธิษฐานไปเรื่อยๆ ก็ไปสมัครงานใหม่ เขาให้เงินเดือนสตาร์ทสองหมื่น สามเดือนพ้นโปรเขาให้สองหมื่นห้านะคะ แล้วก็คอมมิชชั่นสองเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเป็นบริษัททำเครื่องสำอาง แล้วก็ถ้าเกิดว่าขายถึงเป้าประมาณสักห้าแสนคอมมิชชั่นจะได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองหมื่นห้าซึ่งรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ก็อยากจะเล่าว่าตอนแรกที่เขามาโบสถ์นะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนึกไม่ออกเลยว่าเงินทำยังไงถึงจะพอนึกออกไหมคะไม่พอในแต่ละครั้งไม่พอแล้วก็งานของเขาก็คือจะต้องออกไปติดต่อลูกค้า
ใช่
อ่าไปต่างจังหวัดแล้วเขาต้องมีรถนะคะแล้วรถนั้นเป็นไงนะคะ
คือคือชื่ออะซื้อรถไม่ได้
อ่าเขาซื้อรถไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็
นะคะ คือด้วยในส่วนของฐานเงินเดือนอ่าด้วยในส่วนของชื่อที่เคยติดเรื่องของแบ็คลิสต์มันมันซื้อมันซื้อรถไม่ได้ ดังนั้นก็อธิษฐานนะคะก็ว่าคืองานของเราเป็นงานเซลล์งานที่ต้องติดต่อและเดินทางเราจะต้องใช้รถ
เอา ไมค์เข้าไปใกล้
อืม ก็อธิษฐานไปเรื่อยๆ ก็ ก็มีอาจารย์ที่รู้จักกันนะคะ เขาก็อ่ะดิอยากใช้รถใช่ไหมเอารถไป ก็ได้รถมาใช้แต่ว่าก็คือผ่อนต่อกับเขา
ก็อัศจรรย์นะคะแล้วก็ตอนที่ผ่อนรถเนี่ยก็ไม่มีเงินที่จะผ่อนด้วยหมายถึงว่าเขาบอกว่าเงินถ้าหากว่าไปดาวเนี่ยก็เป็นแสน แต่ว่าเขาบอกว่าเอาเงินมาให้เขาแค่สามหมื่นแล้วก็เอาไปผ่อนต่อนะคะ
ค่ะ
เงินตอนนั้นก็ไม่มีก็มาอธิษฐานที่โบสถ์นะคะก็มีคนเนี่ยให้ยืมไปนะคะก็ได้สามหมื่นแล้วก็ได้รถมาแล้วก็เอามาใช้นะคะและในขณะที่ได้รถมาความมั่นใจเกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ความมั่นใจเกิดขึ้นเมื่อมีความมั่นใจเกิดขึ้นการไปสมัครงานใหม่ก็ทำให้เรามีความมั่นใจมีการต่อรองได้นะคะแล้วก็จากเงินเดือนหมื่นหนึ่งตอนนี้กำลังจะทำงานวันไหนวันที่
อ่าวันที่หนึ่งค่ะ
อ่าวันที่หนึ่งนะคะอ่ะวันที่หนึ่งเดือนหน้า
คือคือวันที่หนึ่งเดือนหน้า
เดือนหน้านะคะ
เพราะว่ามันจะต้องลาออกสามสิบวัน แต่ว่าตอนนี้คือเจ้านายที่บริษัทเดิมก็พยายามบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นให้อะไรเงี้ยก็บอก
อ๋อ
อ๋อ
คือทุกครั้งเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยเจ้านายก็เหมือนกับเอาเปรียบนะคะแล้วพอจะลาออกเจ้านายก็อยากจะให้นะคะแต่เราบอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่าพระเจ้ามีที่ใหม่แล้วก็ตั้งใจทำที่ใหม่ให้เป็นเงินเดือนที่ก้าวกระโดดเพราะเราขอเงินเดือนสองเท่าก็เลยได้เงินเดือนสองเท่าและกำลังจะสามสี่เท่า
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะนะคะอันนั้นก็คือความเชื่อฟังพระเจ้าและสิ่งนี้ก็ต้องเกิดขึ้นและก็เกิดกับทุกคนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ